สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาขยายพันธุ์อโกนิมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดนะ จะเป็นเพชรน้ำหนึ่ง แสงเงินแสงทอง บัลลังก์เศรษฐีนะคะ หรือว่าต้นอื่นๆที่เพื่อนๆมีนะ เรามาขยายได้โดยง่ายๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็วิธีที่ต่ายจะพาทำนี้เป็นวิธีที่ต่ายทำบ่อยนะ พอทำปุ๊บต้นเดิมของเราแตกหน่อนะคะ แตก กิ่งก้านสาขานะคะ ก็คือแทงหน่อแทงหลอดออกมาเยอะมากๆค่ะทุกคน ต้นนี้นะคะเป็นบัลลังก์เศรษฐีนะ แล้ว คือเขาแน่นนะคะ แต่มองว่าต้นเขาใหญ่แล้วนะ ต้นใหญ่มากๆแล้ว แต่จะทำการย้ายเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขากระตุ้นการเกิดหน่อใหม่แทงหน่อใหม่ออกมานะคะ นี่ค่ะ เป็นการทำสาวนะ คล้ายๆกับการทำสาวนะ พอต้นเขาใหญ่ต้นเขาแก่อยู่แบบนี้เนี่ย เหมือนกับขยายไปไหนได้ยากแล้วนะคะ ต้นใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ให้ดูนะคะ วิธีการที่เราจะขยายอโกนิมาทำได้โดยง่ายเลยนะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก็คือวิธีการตัดนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต่ายขอ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ตัดเลยนะคะ ใช้เป็นมีดนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่ายจะตัด ต้นแม่เลยก็คือหน่อกลางตรงนี้เลยนะ ตัดเลย เวลาตัดนะคะ ก็ตัดให้เฉียงเฉียงหน่อยเนาะ หน่อเขาค่อนข้างใหญ่ ไม่ต้องเสียดายนะคะทุกคน นี่แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ หน่อใหญ่มากนะ นี่ค่ะ แล้วก็พวกใบที่ติดอยู่อย่างเงี้ยก็เอาออกหน่อย พอตัดแล้วเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการกระตุ้น ให้เขาแทงหน่อใหม่ๆออกมาค่ะ อันเนี้ยอยู่3หน่อเนี่ยนานแล้วนะคะ ไม่แทงหน่อที่4ไม่แทงหน่อที่5ออกมาสักทีนะคะ เราก็ตัดเลยเป็นการกระตุ้นเขานะคะ นี่ค่ะ แล้วต้นเขาใหญ่มากๆนะคะ เทียบกับมือของต่ายอ่ะ2นิ้ว3นิ้วเลยนะคะ เนี่ยเกือบ3นิ้วเลยค่ะ วางไว้3นิ้วเนี่ยคือ เนี่ยเกือบเต็ม3นิ้วต่ายเลยนะคะ หน่อเนี้ยใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน เราก็ริดใบล่างๆออก นี่ริดใบล่างๆออกเลยค่ะ การขยายอโกนิมาทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่อย่างนี้ ริดใบล่างๆออก แล้วคือต้นเขาแก่แล้วอะเนาะ นี่แบบเนี้ยค่ะ กระตุ้นเขาหน่อย เนี่ยเขาชอบมีแมลงนะคะ มีพวกหนอนมีแมลงตัวเล็กๆนะ มาอยู่ตามซอกใบนะคะ ให้เหลือสักประมาณนี้ แล้วใบพวกนี้เอาทิ้งได้เลยนะคะ หรือใครจะไม่ทิ้งนะ เอากลบฝังใต้ดินนะคะ ทุกคน เป็นต่ายไม่ทิ้งนะ เอากลบฝังใต้ดินทำเป็นปุ๋ยได้ค่ะ หรือเอาไปใส่ในตะกร้าที่เราทำปุ๋ยหมักก็ได้นะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราเอาไปปักในกระถางใหม่ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต่ายก็ได้เตรียมกระถางปลูกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่กาบมะพร้าวสับรองก้นหลุมลงไปนะ แล้วก็ตักดินใส่ได้เลยค่ะ เป็นดินที่ ปรุงเองนะคะ ปรุงแล้วหมักเรียบร้อยแล้วนะ เราก็วาง ตัว ก้านอโกนิมาลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ดินไปเท่านี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเติมปุ๋ยลงไปชั้นนี้ค่ะ ปุ๋ยที่เติมนะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ นี่ผ่านการหมักแล้วโรยลงไปเลย แล้วก็เติมดินลงไปอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ นี่ ปลูกอโกนิมาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ในการขยายในการปักชำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็นำต้นอโกนิมาที่เราเพิ่งทำการขยายเนี่ยไปวางไว้ที่ร่มก่อนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งให้เขาโดนแสงแดดเยอะนะ เพราะว่าเขายังไม่แข็งแรงรากยังไม่งอกนะ ใครที่ยังไม่มีวัสดุปลูกนะคะ คือยังไม่มีดินยังไม่ได้หมักไว้แต่อยากจะตัดนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถปักชำอโกนิมาได้ก็คือเอาไปเสียบไว้ในน้ำนะคะ ไปเสียบไว้ในแจกันก็ได้ วางไว้ในแก้วทรงสูงก็ได้นะคะ ก็คือใช้น้ำนั่นเองนะ เป็นน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักรากเขาก็จะเริ่มแทงออกมา พอรากแทงออกมาเราค่อยย้ายลงดินก็ได้ นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ลองทำกันดูนะ ขยายต้นอโกนิมานะคะ จากเดิมที่ต้นเคยแน่นกระถางนะ ตัดออกมาปักชำค่ะ เป็นการเพิ่มจำนวนต้นได้ด้วย แล้วก็ทำให้กระถางเดิมของเราเนี่ยแตกหน่อใหม่ออกมานะคะ สดชื่นทำสาวให้เขานะ ลองทำดูค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ